All New D-Max 2.2 ที่เร็วและแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ โดยแบ่งปันเรซซิ่งพลัง Superstorm ALPHATECH ครับ ยาวๆ
เอาเลยตาม feel ได้เลยครับธรรมชาติได้เลยครับ
ยาวๆพี่กบบอกแค่มึงตั้งกล้องกูก็ไม่ธรรมชาติแล้วมึงพูดออกมาได้ไงว่าธรรมชาติ
<laughs> คือ ผมต้องการต่อยอดกับ 1.9 ครับเราอยากเรียนรู้เทคโนโลยีที่ใหม่กว่าว่ามีอะไรแตกต่าง 1.9 ไหมแล้วเราจะต่อยอดพัฒนาอะไรได้บ้างพอซื้อมาได้วันแรก 2 วันก็ทำการจัดทรงให้หล่อขึ้นเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กแล้วก็หลังจากนั้นคือเรามาดูข้างในเครื่องยนต์ว่ามีอะไรที่แตกต่างจากของเดิมบ้างทำอะไรให้แรงได้บ้างครับคือณตอนนี้ปัจจุบันนะคือที่ทำไปคือมีปั๊มมีหัวฉีด แล้วก็มีเทอร์โบครับแล้วก็คือแก้วาล์วของแบ่งปันเรซซิ่งก็มีครับมันก็จะมีที่แปลกจาก 1.9 ตัวเก่าก็คือจะเป็นพวกปั๊มพวกหัวฉีดประมาณนี้ครับที่มันพัฒนาขึ้นให้ทันสมัยขึ้นครับพวกปั๊มพวกหัวฉีดนี่ก็หาเจอแล้วครับว่าจะไล่ step ไหนไปได้บ้างครับแรงม้าที่ได้มาก็อยู่ประมาณ 410 แรงม้าผมก็โอเคครับว่าที่ออกมาก็น่าพอใจอยู่สไตล์การจูนคันนี้นะครับมันก็ ง่ายๆครับคล้ายๆ 1.9 ครับเป็นเครื่อง 2.2 ก็จริงแต่การจูนคล้ายๆกันครับคือเราก็เพราะว่าจะแนะนำใช้เป็นกล่อง Super Storm เลยก็ได้ครับตรงรุ่นได้เลยกับรุ่นนี้ครับเอาอยากได้ step นี้ก็คือเป็น remap บวกกล่อง มันก็โอเคครับใช้ remap ปลด limit ต่างๆไปแล้วก็ใช้กล่องพ่วงจูน real time สำหรับผลงานคันนี้นะครับเหมือนเราได้เริ่มต้นเหมือนอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็เริ่มทำกันมาไล่เริ่มไล่กันมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้เราก็อยากลองดูว่าเวลาที่เราวิ่งสนามเวลาเท่าไหร่เวลาก็น่าพอใจนะครับก็เวลาที่วิ่งอยู่ก็ประมาณ 11.8 นะครับแล้วก็ผมว่าอาจต้องพยายามไล่ต่อไปให้เวลาดีขึ้นสำหรับ 2.2 คันนี้สำหรับ step เบื้องต้นหรือลูกค้าที่ออก 2.2 มาต้องการการขับขี่ที่ดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะเข้ามาใส่กล่อง Super Storm ก็สามารถทำให้อัตราเร่งการเร่งแซงดีขึ้นสมรรถนะที่ดีขึ้นสำหรับ 2.2 นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกมาบอกแบ่งปันเรซซิ่งได้เลยครับจะจัดให้ครับผม